เจอเหยื่อ
ครับ กูเชื่อมอยู่สองหน้าจอแล้วรู้สึกว่าเป็นพิลึกไงไม่รู้อะ อีกจอหนึ่งนี่มองอยู่ตรงหน้าคอมไอ้อยู่ตรงหน้าเดสก์ท็อปอีกจอหนึ่งหน้าอินเฟซเนี่ย search ไปนะ
หนึ่งศูนย์สี่
โอ้ย เอ้ยโอ้โหลูกดอก เรียบร้อยลบยี่สิบ
เย้
ไอ้ ยังมีให้กูอีกเนาะ พ่อมึง กูไม่รอดแล้ว
อืม นี่มันเกม Survival หรือ Counter Strike นะ
เขาจะสไตล์ โอ้โห อ่ะอยู่กัน อ๋อไม่มาสองคน อย่า
อ้าวแล้วตัวที่กูยิงตายไป คืออะไร
มันเกิด ไม่รู้ <laughs> มัน ลบยี่สิบนี่มาอะไรวะพารากอนหรืออาร์ซินอ๋ออาร์ซินวะ
พารา
เพื่อนกูเจอคน
เหรอ
เออสองหน้ากูอยู่นี่เลย
ตอนกูเข้ามา มีแค่ห้าคน แต่พอกูเดินออกมาสักพักหนึ่งอ่ะมีเจ็ดคน พอกูถึงที่ปุ๊บสิบสองคน
อืม
ฆ่ามันได้ก็ฆ่าไปเลยกูกำลังวิ่งไป
ลบหนึ่ง
เย้ มึงจะเดินตามสายกูใช่ไหมฆ่าเฮียนน่ะ
เออ
ถ้ามึงไม่ฆ่ามันมันก็ฆ่าเราอ่ะจริงไหม
กูมาลางดิสออกเว้ย แล้วกูเข้าไป
อืม
ตีมัน รู้สึกดี เอ้ยเดี๋ยวกูขอดูก่อนว่าชื่ออะไร <laughs> เดี๋ยวมันกลับมาพร้อมพร้อมปืน อ้าว ไม่มีป้ายชื่ออะ
เหรอ
ไม่มีไม่มี ไม่มีหลุม
เดี๋ยวมันก็เกิดถ้ายังไม่มีหลุมแสดงว่ามันยังไม่ออกจากหน้าเกม แบบว่าตอนที่แบบตอนตายแล้วอ่ะมันกำลังขึ้นนับถอยหลังแบบนั้นอ่ะ
อ๋อ
อืม ถ้าออกจากหน้าเกมปุ๊บเนี่ยหลุมก็ขึ้น
เอากู เดี๋ยวกูค่อยดูกันนะ เอาโหสีด้วยนะ ใครหนอช่างมาสะสมของตรงนี้จังสะสมตัวเซฟไงวะ ปัญหาคือตู้เซฟเว้ยมันกูเคยใช้ละมันไม่ได้เป็นแบบเออแบบแบบตู้เซฟในธนาคารนะเว้ย คือแบบมันแบบว่าเหมือนเป็นการที่ฝากของไว้ก่อนแล้วพอคราวหน้ากูมีกระเป๋าโล่งๆแล้วก็กูค่อยเอามาเก็บอ่ะ
อ๋อ
เออ
เฉพาะที่เฉยๆใช่ไหม
ใช่มันไม่ได้แบบว่าเข้าโดยตรงของถึงธนาคารเลยอ่ะแต่ว่ามันคือแบบที่เก็บอ่ะเออไม่ง่าย
อ่า อ่า
แต่ว่ามันสามารถเก็บคืนมาได้ต่อเมื่อ ต่อเมื่อในในตู้นั้นอ่ะไม่มีของเหลือแล้วอ่ะ
อ๋อ
อืมนี่คือกรณีอีกกรณีหนึ่ง
ตรงไหน
บ้านสองชั้น
ว่าละ
ปืนอะไรอ่ะ
ลูกซองลูกซองอ่ะ
มึงเข้ามาเลยมึงวิ่งเข้ามา มันขึ้นชั้นบนแล้ว แม่งยิงหัวกูเลยอ่ะ มึงได้ยินเสียงป่ะเสียงปืนอ่ะ
อืม เอ เอ สิบสองอ่ะประมาณนั้น
อ๋อกูว่าแล้วแต่กูไม่ได้ยินเสียงปืนมัน
มันต้องขึ้นมาอย่างเงี้ยแล้วก็ต้องวางไว้ตรงเนี้ย
นี่ป่ะ ขึ้นตรงนี้วางตรงนี้ถอยไปดิ
อ่าแล้วก็ สัตว์ผิดเก็บ เก็บปืนกลมึงไปนะระวัง
ไหนวะวางไม่เห็นได้เลย
ได้ปะ
ไม่ได้ ไม่ได้ละ นี่
นั่นแหละ
มึงช่วยยิงรอดได้ป่ะ
ได้ได้
อุ้ยเกือบ แม่งรอดักกูอยู่
เนี่ยเพื่อน เคลียร์ผีก่อน ตายสักลูก
อืม
เฮียผีแม่ง ตายแล้วตายแล้ว
ยิงอะไรวะ มันใช่ไหม
มันตายแล้วอ่า
โอเค
โอ้ผีเยอะจริง ผีตีกูจะตาย
เอ๊ะ รอด เฮ้ยสัตว์ ไอชิบหายละ
โห
กูไม่เอาปืนไอ้ยกูไม่เอาอาวุธสั้นมา โหมีมอสซินด้วยวะ
ให้หมด
เอาลากมาก่อน
กระเป๋าใหญ่อยู่ข้างหลังอ่ะ
เอาลากมาก่อน
อ่า
รีบเปลี่ยน มันสู้กันยังไงวะ
เอ็ม พี ไฟว์ ฮะ
มันสู้กันยังไงวะ ข้างบนอะ
<laughs> เอ็ม สี่ เซมิ อาร์ พี เค กระสุน เอ เอ็ม
ของกูทั้งนั้นที่ตกเนี่ย เอ็น พี สิบ
ดูชื่อไว้พวกที่ตาย
ชื่ออะไร
เนี่ยปืนอะมีแม็กด้วยเอาไปดิเออ
เออกำลังเอาอยู่
ดับเบิลยู จี วี ดับเบิลยู อะไรก็ไม่รู้ ไอ้นี่ชื่อ วอกซุด
กู ดับเบิลยู จี วี ดับเบิลยู จี วี
อันนี้คือแบงค์แบงค์วาวา
แบงค์วาวา โอเค ดับเบิลยู จี วี เฮ้ยเสียงมีคนอยู่ข้างๆอ่ะ
เหรอ
เออ
เออใช่ใช่
อยู่ข้างล่างเราเต็มตัว
ระวังขึ้นหน้าต่าง
กูโนกูดูให้อยู่กูดูให้อยู่
ไหนวะ
อยู่ข้างหลังเรา ลงลงไปเลยลงไปเลยมันสู้สู้กับผีอยู่
ลบสิบ
เรียบร้อย
โอ้ยเก็บของไม่ได้สัตว์ ของมันไปไหนหมดอ่ะ
แถวๆเนี้ยมั้ง ชื่ออะไร
ชื่อ แบงค์วาวา แต่เป็นเป็นตัว
เอ้า
W เป็นตัว V อ่ะเมื่อกี้มันเป็นตัว W ใช่ไหมอันนี้เป็นตัว V อ่ะ
อ๋อ
อ้าวแล้วของไปไหนหมดอ่ะ
แถวๆนั้นละมั้ง
ต้องต้องรีบตีอันนี้พังวะ
กำลังวิ่งขึ้นหนีซอมบี้ ตายไหม เยส ปืนยิงปืนสู้ซะด้วย
อืม
ตายปะ
ไม่เห็นวะเผลอๆซอมบี้ตบตีตายไปเองนะ ซอมบี้ตีตายไปแล้วมั้งตรงเพราะว่าผีตรงนี้มันนี่แล้วอะ
อุ้ย ยิงให้หน่อยยิงให้หน่อย ซอมบี้ตีตาย เดี๋ยวคอยดิ
กูนี่เซ็งเลย
ศพอยู่ไหนวะ มันอยู่ไหนตายตรงไหนวะ
เนี่ยเอาเงี้ย โอ้ยเหี้ยผี
เฮ้ย แบงค์วาวามาอีกแล้ว เฮ้ยวาวา ดับเบิลยู เอ มา ดับเบิลยู เอ มาแบงค์วาวาใครตัว W
เดี๋ยวขึ้นไปยิงนะ
มีเหรอมีเหรอ
มันจะอยู่เปล่าไม่แน่ใจ
อุ้ย
นั่นไง
ไอ้ปืนรีด
มันลงมาเก็บแล้ว
ลบสิบ
โอเค เก็บเกาะให้กูด้วย
พวกมึงสองคนนี่กูฆ่าคนอีกแล้วใช่ไหมเนี่ย
เกาะยา
หืมเสียงอะไรวะ
อะไรวะ
เออ
โต้เหรอไม่ได้ค่อยได้ยินเสียงแล้วโต้
มาตาย
แย่สิ แอบไปเล่นหลังออฟฟิศจะได้ยินเสียงกูไหม
หืม โหลอะไรนะ
กูอยู่หลังออฟฟิศ
เออมึงรีบเกิดเถอะพีซ
โอเคเดี๋ยวเข้าไปเก็บของ
ของตกเยอะมาก นั่นไง เจอละเจอละนี่อยู่นี่อะ
เห็นละ
ลบสิบ
โอ้ยยิงแม่นจังวะ
เฮ้ยกูว่า เอ็ม พี เอ็ม พี ไฟว์ ดีมากๆเลยเว้ยยิงยิงโคตรนิ่งอะ
มันไม่ได้อะไรมาใช่ไหม
มันไม่เอาอะไรมา นอนนิ่งๆตายอย่างนั้นอะ แบงค์วาวา
ได้เอาแม็ก เอ็ม พี เจ็ด ไปปะ
กูมีเยอะมากๆนะ เอาเอาเอามาอีกก็ได้เอามาก็ได้
ใช้ปะ มึงใช้ปะไม่ถ้ามึงใช้กูจะได้เอาปืนทิ้ง
กูไม่มี M เอ็ม พี เซเว่น อะ
กูมีปืนอ่ะมึงเอาแม็กมา
เอานี่ปะนี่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 
เยี่ยม
ตายตรงนั้นอีกแล้วแบงค์วาวาเอ้ย สักพักหนึ่งแม่งแม่งมายกแคนไอชิบหาย
กูว่าอันนี้มันไอ้นี่มันแน่เลย
ล็อกตัวล็อกเกอร์มันใช่ไหม
ล็อกเกอร์มัน
มันมันระเบิดมันได้หรอวะ <laughs> อยากระเบิดมันมากเลย ไม่มีของนะไม่มีของเลย แต่เราไม่ต้องไปหรอก
มาเทสปืน
เสียดายกระสุนว่ะ
จะเอาปืนอะไรเอาไบซันไปใช้เปล่า
เอามามาป่าป่ากูพูดเฉยๆกูมีเยอะ เอ็ม พี ไฟว์ แม่งแม่งแม่งมาให้เยอะมากอ่ะ
เอ็ม พี ไฟว์ ก็ไอตัวหมวกส้มไงที่เดินไปโดนไอ้เหี้ยนั่นค่ะ
เออ อ๋อนั่นนะ
คนจีน
ดูซิแม่งจะกล้ากลับกลับมาอีกไหม เฮ้ยมีคนเกิดมีคนเกิดใครวะ ลบสิบห้า
เกิดตรงไหน
มันมาเช็ค <laughs> เช็คหลุมศพไอ้แบงค์วาวา
ไง ไอ้พวกคนละยอด
<laughs>
จะ
มีปืนว่ามันอะ
ฆ่าพวกเลย
ไม่มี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 เลยอย่าไม่ต้องไม่ต้องไปหรอก แต่เชื่ออะไรไม่รู้อะขี้เกียจไปดูเงิน
ล็อกกี้ฟอร์ดเป็นของพวกกูเว้ยเต้ย บักโต้
บักโต้
ผ่านแล้ว
เออให้ตาย
กูจะเข้าไปฆ่าพวกมึงทุกคน
เฮ้ยแต่มุมนี้ดีมากๆเลย M เอ็ม พี ไฟว์ ที่ยิงดีมากอะ
ตายอยู่เนี่ย
มันแม่นมันแม่น
เผยเผยดัง
ยิงให้โดนผีทักตัวให้แม่งวิ่งมา
มาละ
โอเค ลบสิบ
ปาวาวาแน่เลยวะ ระวังนะ กูว่ามันยังมีอีกไอคนที่ชื่อสองร้อยน่าน่าน่าจะน่าจะยังอยู่
ใช่เพราะว่ามันยิงกู นรกนั่นน่ะ
ไหนวะคนไหนอะ
ล็อก
นอนไหนวะ
ล็อกกี้เงา
Rocky เหงากูเห็นตรงหน้าต่าง เอ้ยไม่ใช่ตรงหน้าต่างกูเห็นอยู่ตรงกำแพงอะ
อืม
มันแยกกันอยู่อ่ะ
มาแล้วเนี่ยอยู่กับกูเนี่ยข้างใต้กูเนี่ย ตายหนึ่ง
อีกตัวหนึ่งอยู่กำแพง
ใช้ อาร์ พี เค
อาร์พีเค
ไม่ใช่ อาร์ พีเค เป็น เอ เค เอ็ม อะ ตัวนึงอยู่ตรงไหนนะ
อยู่ตรงกำแพง อยู่รอบๆกำแพงเราอะ
ไอสองร้อยตายไปแล้วเอ้าเลือดตกตาย
<laughs>
คืออะไรงง กูยิงลั่นขนาดนี้เลือดตกตาย
เลือดตก เลือดตกตายเลือดตกตาย
ไอ้เหี้ย กูลั่นเป็นอะไรเลยแม่งบอกเลือดตกตาย
อีกคน อีกคนนึงมันอยู่ตรง กำแพงอะแต่ไม่รู้กูแต่กูแต่กูไม่เห็นแล้วอยู่ไหน ระวังนะ
อืมมันใช้ เอ เค ว่า
แม่งหายไปเลยวะ
เลือดตกตาย กูเซ็งเลยสองตัวแล้วน่ะ
หายไปแล้ววะ เฮ้ยลง ไม่ตายไม่ตายไม่ตายมันยังไม่ตาย
ตรงไหน
มันอยู่ข้างล่างเราแล้ว
เอาปืนนี้ไปยิงเรียกผีก่อนก็ได้
เฮ้ยมึงเฝ้ามึงเฝ้าไปมึงเฝ้ามึงเฝ้า
ไปยิงเรียกผี ระวังนะ
โอเค
ขึ้นมาก่อน
ไอ้เหี้ยนึกว่าจะได้จะได้มุมดี มึงเฝ้าตัวไปก่อนนะกูรู้สึกว่าไอ้ห้าร้อยมันชื่อแปลกมากเลย
เฮ้ยมีคนวิ่งมาสองตีนละ สี่ตีนอะ
สี่ตีน อยู่ยังอยู่ข้างนอก
ตรงหน้าต่าง
ยังอยู่กูเห็น คนมันมีคนที่ใส่ใส่เสื้อสี
มายิงมึงอะข้างหลังป่ะ
กูกับ พลาดพลาดพลาด
ระวังนะ
เห็นแล้วเห็นแล้ว
ไม่กล้าลงไปว่ะกลัวแม่งไม่ได้มาตัวเดียว
มันมามันมาตัวหนึ่ง
สองสองตัวสองตัว
สองตัวเห็นแล้ว ไอ้เหี้ย มันอยู่ข้างล่างสองตัวแล้ว
อืม
หึ
ไประเบิด
ฮะ
เหี้ยเครื่องระเบิด
มันขึ้นมาแล้ว
ไม่คนจีนระเบิด
มันขึ้นมาแล้ว
ระวังระวัง
เอื้อ ซ้าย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  ว่าแล้วไอ้ห้าร้อยจริงๆด้วย เออ
เก็บเยอะๆอย่างเงี้ยจะเท่
มีมีไม่ได้แบบกระเป๋าเล็กอ่อนจะละ
ไปซื้อกระสุนใส่เอา
เออไปเถอะรีบไป รีบเก็บของให้จำเป็นอ่ะ
เฮ้ย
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 ลบลบยี่สิบ
ไอ้มาไงวะ ไอ้เอ้ย
ไอ้เหี้ย ตกใจ ไอ้เหี้ย
เออแม่งวิ่งมายิงกู
โอ้โห มึงรีบเกิดเลย
โอ้ยกูเกิดแล้วเพื่อนเก็บแต่ปืนอะแล้วก็ไป
เฮ้ยไอ้วะ ไปวะเสียวะ ไปมา ไปไปนะ ไปละ ไปไป ไปแล้ว
เฮ้ยแม่ง แย่จริง
แย่อะไรเล่า
มันยิงมึงเหรอ
ลบยี่สิบ โอ้ย ทำไมมึงไม่โดนวะ
มันเห็นมึงมันวิ่งหามึงอะ
ลุกลุกลุกโอเค กูไปก่อนนะ
เออ
ชิบหายไม่ไม่มีแบนเอดเลย เออเคลียร์ครับ ไม่มีอะไรเลย
อย่าบอกนะพอเราไปทุกอย่างก็เงียบ
เออไม่เงียบนะมีคนมาแล้วฝั่งทางขวาก้มก้มก้มกรีดก้ม มันมันเด
ทางหินใช่ไหม
เออมันตรงต้นไม้ มันเห็นเราอยู่
ใช่ไหมหินใช่ใช่ปะ
ไอ้เหี้ยตายยากชิบหาย ตรงหินนะไอ้ตรงหลังไอ้ไอ้อยู่ตรงหลังกำแพงแล้ว
อืม เห็นละ แต่ใช้ เอ็ม พี ห้า ใช่ปะ
อ่าฮะ
เนี่ยเอาไปเก็บมาได้เมื่อกี้
อยู่อยู่อยู่ข้างล่างเราแล้วอยู่ข้างล่างเราแล้วอยู่ข้างล่างเราแล้ว
ลบสี่
เยี่ยม ใครวะ เอ็ดด้าเอ้ย
ออตโอได้
ออดออดด้าออดด้า เออ แต่แล้วก็กลับมาอย่างเดิมที่เดิม
มีอะไรตกไหม
ไม่มีเหรอ
ใช้ เอ็ม สี่
เฮ้ยแต่มันตายยากมากเลยตะกี้ยิงไปหลายสองแม็กอะ
อืม
ไม่ตาย อ่ะมีคนมามีคนมามีคนมาฝั่งทางกูทางเดิมที่เดิม
ที่เดิมอะ
แต่กูรอให้มันเข้าใกล้กว่านี้หน่อย
ถือปืนด้วยผู้ชายเห็นละ
ใช่เห็นแล้ว
หามันขึ้นมาก็ได้ เฮ้ยสัตว์
อยู่ล่างเราอีกแล้วอยู่ข้างล่างเรา
ยิงไปละ
มันเต็มตัว มึงนิ่งไว้เลยมึงนิ่งๆไว้ดีกว่า
เอาละลบสิบห้า
เออ เออตัวเนี้ย
เอ้าแม่งสไลด์มาตีกูเฉย มึงดูดิกูตีนไม่ได้อ่ะ
แอดดากับ อี อาร์ ที โอเคสองตัวแล้ว เฮ้ยดีจัง กระสุนกูยิงไม่เข้า
กระสุนเหลือตั้งเยอะเลย
ยิง
มี เอ็มสี่
ไม่
เนี่ยสองแม็กเนี่ย
ปัญหาคือกูเว้ยปัญหาคือกูยิงไม่โดนเอ้ยยิงมันไม่ตาย
อืม